สมเด็จพระเจ้าตากสิน พระมหากษัตริย์พระองค์เดียวแห่งกรุงธนบุรี พระเจ้ามังระแห่งพม่าได้คิดที่จะปราบปรามกบฏตามแว่นแคว้นต่างๆ กรุงศรีอยุธยาจึงถือว่าเป็นอาณาจักรที่พึ่งแก่เมืองเหล่านี้ อยุธยาจึงเป็นเป้าหมายหลักที่จะต้องทำลายให้ได้ พระเจ้ามังระได้สั่งให้พม่าเดินทัพอย่างแยบยล โดยให้พม่ายกทัพมาทั้งสองทาง ทางด้านทิศเหนือและด้านทิศใต้ เพื่อตีกรุงศรีอยุธยา ทัพพม่าทั้งสองทัพตีเมืองต่างๆได้รับชัยชนะอย่างง่ายดาย จนได้มาบรรจบกันเพื่อปิดล้อมเมืองอยุธยาในรัศมีไม่เกินสามกิโลเมตร พระยาตากสินเจ้าเมืองตาก เมื่อทราบว่าทัพพม่าได้ยกทัพมาปิดล้อมกรุงศรี จึงได้นำกำลังมาสมทบ เพื่อเสริมกำลังป้องกันพระนคร อยู่ที่นอกกำแพงเมืองวัดพิชัย ฝีมือการรบของท่านโดดเด่นอย่างมากในการรบป้องกันทัพพม่า ถึงแม้พระยาตากจะมีฝีมือการรบมากเพียงใด ก็ไม่สามารถที่จะขับไล่พม่าออกไปได้ เพียงป้องกันไม่ให้ทัพพม่ายกทัพเข้ามาในเมืองเท่านั้น สถานการณ์ภายในกองทัพเลวร้ายลงเรื่อยๆ ข้าราชการ แม่ทัพ นายกอง ไพร่พลต่างหนีเอาตัวรอดกันโกลาหล พระยาตากสินเกิดความท้อใจกับความอ่อนแอของราชสำนักอย่างยิ่ง จึงตัดสินใจฝ่าวงล้อมพม่าไปทางหัวเมืองชายทะเลตะวันออก เพื่อรอโอกาสในการกอบกู้เมืองกลับคืนมา ในที่สุดพม่าก็สามารถเข้ายึดกรุงศรีอยุธยาได้ ในรัชสมัยของพระเจ้าเอกทัต จบสิ้นอาณาจักรอันยิ่งใหญ่กว่า สี่ร้อย ปี พระเจ้ามังระกษัตริย์แห่งพม่าให้ทำลายเผาทุกอย่างอย่างย่อยยับ พร้อมทั้งนำเอาเชลยกว่า สามหมื่น คน รวมทั้งสมบัติกลับไปยังพม่า ต่างพากันตั้งตัวเป็นเจ้า ควบคุมหัวเมืองใกล้เคียงไว้ในอำนาจของตนเอง เช่น เจ้าพระฝาง เจ้าพิมาย เจ้าพระยานครศรีธรรมราช พระยาตากพาไพร่พลตีฝ่าวงล้อมทัพพม่าออกจากวัดพิชัยไปที่บ้านโพสังหาร ได้ต่อสู้กับกองทัพพม่าจนชนะ เดินทางต่อไปพักพรานนก กองทัพพม่ามาเจอเข้าอีกที่บ้านโพสังหารเกิดการประทะกัน พระยาตากสินได้รบชนะ พระยาตากเดินทัพมาถึงเมืองระยอง เจ้าเมืองระยองได้ยินกิตติศัพท์ก็อ่อนน้อมเชิญ ยึดเมืองระยองเป็นที่มั่นเพื่อรวบรวมเป็นกำลังได้ โดยพระยาตากใช้เวลาไม่ถึงเดือนจากการตีฝ่าวงล้อมออกมา พระยาตากสินใช้ระยองเป็นฐานที่มั่น เมื่อกรุงศรีอยุธยาแตก พระยาตากสินได้ข่าวกรุงศรีอยุธยาแตก จึงประกาศปณิธานที่จะกอบกู้กรุงศรีอยุธยาให้กลับมารุ่งเรืองดังเดิม และยังจะฟื้นฟูพระพุทธศาสนา เหล่าบรรดานายทหารจึงพร้อมใจกันยกพระยาตากขึ้นเป็นผู้นำการกอบกู้แผ่นดิน และเรียกพระยาตากว่าเจ้าตากตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หลังจากประกาศปณิธานที่จะกอบกู้กรุงศรีอยุธยาแล้ว เจ้าตากได้มีการที่จะยึดจันทบุรีซึ่งเป็นเมืองใหญ่ เพื่อใช้เป็นฐานที่จะฟื้นฟูขวัญและกำลังใจของไพร่พล แต่เจ้าเมืองจันทบุรีไม่ยอมจำนน เจ้าตากจึงใช้จิตวิทยาแก่ไพร่พลทหารและนายกองว่า หลังจากกินมื้ออาหารนี้แล้ว ทุบหม้อข้าวทิ้งซะ แล้วไปกินข้าวเช้าต่อในเมือง ตีเมืองจันทร์ไม่ได้ก็อดตาย ทำให้เหล่าทหารต่างฮึกเหิม รบชนะจนสามารถยึดเมืองจันทบุรีได้สำเร็จ เหตุการณ์นี้เป็นที่กล่าวขานจนถึงปัจจุบัน หลังจากยึดเมืองจันทร์ได้แล้ว จึงเดินทัพต่อไปยังเมืองตราด เจ้าเมืองและราษฎรพากันมาอ่อนโน้มแต่โดยดี แต่มีเรือสำเภาจีนของนายเรือจีนที่ขัดขืนต่อสู้ ทว่าก็โดนเจ้าตากรบและเข้ายึดเรือสำเภาจีน ทรัพย์สินไว้ทั้งหมด เป็นอันว่าเจ้าตากได้ครอบครองหัวเมืองชายทะเลตะวันออก เพื่อเป็นฐานกำลังไว้ตามต้องการแล้ว หลังจากยึดตราดได้แล้ว เจ้าตากกลับมาที่เมืองจันทบุรี พร้อมทั้งรวบรวมผู้คน และเตรียมแผนปฏิบัติการตีกรุงศรีอยุธยาคืนจากพม่า โดยสั่งให้ต่อเรือรบ รวบรวมอาวุธให้พร้อม จากนั้นใช้เวลาสามเดือนในการฝึกไพร่พลกว่า ห้าพัน นาย และสร้างเรือรบให้พร้อมเมื่อสิ้นหน้ามรสุม เหตุผลที่เจ้าตากเลือกใช้เส้นทางในการยกทัพนั้น เหตุผลที่เจ้าตากเลือกใช้เส้นทางน้ำในการยกทัพนั้น เนื่องจากทางบกจะล่าช้า พม่าจะรู้การเคลื่อนไหวก่อนที่ทัพไทยจะถึงอยุธยา และอีกประการสำคัญคือ พม่าชำนาญแต่การรบบนบกแม้ไม่มีเรือรบ เมื่อสิ้นมรสุมฤดูน้ำหลาก เจ้าตากได้ยกทัพเรือด้วยจำนวนกำลังพลกว่า ห้าพัน นายจากจันทบุรี มายังปากน้ำเจ้าพระยา โจมตีข้าศึกที่เมืองธนบุรี รักษาเมืองธนบุรีไว้แต่หน้าด่าน มาทางปากน้ำเจ้าพระยา โดยโจมตีข้าศึกที่เมืองธนบุรี ซึ่งพม่าให้คนไทยที่ชื่อนายทองอินรักษาเมืองธนบุรีไว้หน้าด่านเมื่อสามารถยึดกรุงศรีอยุธยาได้ และสามารถปราบนายทองอินได้ หลังจากยึดเมืองธนบุรี จึงเคลื่อนทัพต่อไปที่กรุงศรีอยุธยา จึงเคลื่อนทัพต่อไปที่กรุงศรีอยุธยาที่ค่ายโพธิ์สามต้น ทัพพม่าไม่ทันรู้ตัว แม้แต่ได้กรุงศรีอยุธยากลับคืนมาในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ซึ่งรวบรวมเวลาในการกอบกู้เอกราชทั้งหมด สิบ เดือน ตั้งแต่พระเจ้าตากฝ่าวงล้อมพม่าตั้งหลักที่ระยอง จนกรุงศรีอยุธยาแตก จากนั้นก็ได้ประกาศปณิธาน เข้าตีเมืองจันทน์ชนะพม่าที่โพธิ์สามต้น สรุปแล้วเจ้าตากได้กอบกู้เอกราชจากวันที่เสียกรุงศรีอยุธยาในระยะเวลาเพียงแค่ เจ็ด เดือนเท่านั้น